อ่ะ
อ่ะ <laughs> โอเคอ่ะเห็นใส่แหวนมาใช่วงที่
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ครับ นี่แหวนตัวเอง
<laughs> อ้าวแล้วเพราะว่าเห็น
อันนี้แหวนตัวเอง
อยู่กับช่างเอาไปแก้แบบเอาไปแก้แบบเอาไปแก้แบบนิด
ยังไม่เสร็จเหรอยังไม่เสร็จหรอ อยากใส่ยัง
อยากใส่แล้ว
อืมแล้วอีกนานไหมกว่าจะเสร็จ
ไม่รู้ น้องเอาไปแก้ให้อะ ก็เปลี่ยนแบบนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ อืม
เหมือนน้องเขา ด้วยความมันเป็นของสั่งทำเนาะ
อ่า
มันทำออกมาเสร็จแล้วแบบน้องเขายังแบบคือเราอะชอบแล้ว
อ๋อ
แต่ตัวคนให้ยังแบบอยากจะแก้นิดนึง
ใส่ detail อะไรเพิ่มเข้าไป
ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูเลยก็ต้องรอดูเหมือนกันตอ
อ่า
นแหวนออกมา
นึกว่าแบบเตรียมนิ้วไว้รอสำหรับใส่แหวนน้อง
วอร์มแล้วเนี่ย
วอร์ม
<laughs> อ่ะแล้วเอานี้อันนี้คือแล้วนี่คืออะไร
อันนี้ ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้แหวนตัวเองครับผม
อ่า
อ๋อเป็นคนชอบใส่แหวนแต่เมื่อไหร่
ใส่ตลอดนะ ก็ใส่เรื่อยๆนะเวลาออก
เออ
งานก็แบบมีอ c เซสซอรี่ติดไม้ติดมือมั้ง
อ่าแต่อาแหวนยังไม่มาแต่สร้อยข้อมือก็มาแล้วใส่
เดี๋ยวจะ ใช่เพราะว่าอายุเดี๋ยวอายุ30กว่าแล้วเดี๋ยวถ้าแบบไม่แต่งตัวไม่ดูแลอะไรตัวเองเลยเดี๋ยว ก็โชคดีที่น้อง
อ่า
อ่า
เขาแบบ ช่วยสแกนให้เขาก็เด็กกว่าเนาะเขาจะมีความ
อ่า
แฟชั่นหรือว่าแบบ
อืม
มุมมองอะไรที่มันแบบ คือบางอย่างเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราทำดีแล้วเราแต่งตัวเราก็แต่งตัวเราก็ชอบแต่งตัวแต่งตัวดีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม แต่งตัวดีอยู่แล้ว
ใช่ก็ชมตัวเองไปเลย
อ่ะ
แต่ว่าก็คือ น้องเขาก็ช่วยดูอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเรามีมุมการแต่งตัวที่มันแบบ
อ่า
หลากหลายมากขึ้น
อืมอะไรว่าอย่างนี้ออกจากบ้านต้องส่งให้น้องดูไหมว่าลุคนี้ผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือ
เออว่าประมาณนี้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ว่าต้องใส่เครื่องประดับอะไร
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นแต่แบบเวลามาออกงานเนี่ยน้องเขาก็ช่วยดูอะไร
อ่าก็คือสไตลิสต์ไม่ต้องก็คือโบ
ก็ต้องมี <laughs> ก็ต้องมีเหมือนกัน น้องก็ช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ไปเปลี่ยนเสื้อยืดมาเนี่ย
อืม อ่าเออใช่
อืม
เมื่อกี้ไปอีกตัวหนึ่งน้องบอกว่ามันดูตันนะผมว่าไป
เออ
ซื้อเสื้อกล้ามไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบไปซื้อเสื้อกล้ามมา
เอออุ้ย
อ่า
เมื่อกี้เลยเหรอ
เมื่อกี้เลยเหรอจริงเหรอ
<laughs> จริงเหรอทำไมอ่ะ
จริงที่คนไปซื้อให้
เออเพราะว่าอะไรนะ
เออ
แล้วมันใส่แล้วมันก็มันก็ดูคอยาวขึ้นก็โอเค
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อด้วยความที่แบบนางแบบเป็นโมเดลมาอะไรอย่างงี้
เออ
อ่าใช
เขาก็จะมีมุม่มองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ คือตัวเมื่อกี้ก็โอเคมัน
ประเด็นใหม่
ก็โอเคแต่ว่าพอเปลี่ยนแล้วมันก็
เออ
อีกแบบหนึ่งอีกลุคหนึ่งเลย
อ่าแสดงว่าเราก็เชื่อทุกอย่างที่น้องบอกว่าอะไรดีอะไรที่น้องว่าดีเราก็ว่าดี
เออ โอเคอย่างงี้
ก็ต้องลองด้วยบางทีน้องบอกว่าลองอันนี้สิแล้วพอลองออกมาแล้วมันไม่ดีแล้วก็น้องก็ไม่เอาเหมือนกัน
เออ อื
ก็ต้องช่วยๆกันดูครับผม
ม อืมอันนี้ก็คือบอกน้องบอกว่าใส่แบบนี้ดีกว่าก็ซื้อเปลี่ยนเลย
ดีไหมล่ะ
ดี
ก็ด
ก็ดี
ี
นี่เห็น
หล่อ
เอ้ย
คอยาวอะไรไดโนเสาร์
อ่าคอยาวอ่าแล้วปกติแบบช่วยกันดูแลเรื่องนี้บ่อยไหมอย่างเราดูช่วยดูให้โบไหมหรือยังไง
ก็มีบ้างครับผมมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับก้าวก่ายอะไรกัน
อืม อืม
ก็แบบ แบบบางวัน ก็เราจะส่วนใหญ่อะไรก็ช่วยดูเรื่องแบบ เดี๋ยวหนาวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
อืม
บางวันแบบเดี๋ยวไปห้างไปเดินห้างหรือไปกินข้าวอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
ใส่เสื้อกล้ามใส่แขนสั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่เอาเสื้อคลุมไปหรออะไรเงี้ยช่วยดูเรื่องพวกนี้มากกว่า
กลัวหนาวหรือห่วง
อ่ากลัวหนาวหรือห่วงโป๊หรือเปล่า
ไม่ได้ห่วงโป๊
<laughs> เออ
เออ
ชอบบ่นหนาวแล้วแบบ
เออ
ในรถเราก็ต้องมี
สแปร์ไว้
ผ้าห่มมีอะไรเผื่อไว้ตลอด
แสดงว่ารถเล็กก็คือเตรียมไว้ให้น้องเผื่อน้องหนาว
ก็ให้ตัวเองด้วย
<laughs> เออ
พูดถึงคุณแฟนตอนไป fashion week หน่อย
ครับ
ถูกใจลุคเขาไหมคะหน้าม้าหน้าใจหรือแบบ
<coughs> ใครนะ
ลุคโบที่ไปแฟชั่นวีค
ลุคของโบที่ไป fashion week
อ๋อ อ๋อดอเช่ล่าสุดนะ
ใช่ ที่
แซ่บ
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 ใช่ไหม
แซ่บมาก
เขาให้ดูก่อนไหมหรือว่าเราเห็นพร้อมสื่อ
เออเขา แบบส่งมาสแกนก่อนไหมว่าแบบเอ้ยเดี๋ยววันนี้เป็นลุคนี้นะเออเออเออ
มีส่งมาประมาณสองสามลุคเลยครับ
อ่า
อืม
ว่า ชอบรูปไหนอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
ชอบรูปไหนให้เราช่วยเลือกอะไรเงี้ยเขาจะได้เอาขึ้นเป็นรูปแรก
อืม
อืม
เนาะ
แต่เลือกรูปอื่น
เลยคือเหมือนคู่เราปรึกษากันเรื่องนี้บ่อยนะเพราะว่าเหมือนเวลาเราจะลงรูปไหนอ่ะเขาก็ต้องให้เขาช่วยเลือกว่ารูปไหนลงเป็นรูปแรก
<chuckles> เออ เออหรือเปล่า
คือมันก็เป็นข้อดีของการมีแฟนนะคุณผู้ชม
อืม
นี่
มันก็คือเราก็จะมีคนให้คอยปรึกษาแบบ
เออ
เออ
ช่วยเลือกกัน
ด่าเถอะ
เออ
อะไรเงี้ย
ด่าฉันเถอะ
ไม่งั้นเราก็ต้องมาตั้งตัดสินใจเองอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็ตัดสินใจเองรอบนึงแล้วไปถาม
เออ อืม
อีกรอบนึงอะไรเงี้ย
มันดีไหมจาก
ขอโทษทีขอโทษที
ที่เมื่อก่อนต้องทำอะไรคนเดียวเลือกคน
ต้องเลือกเองเออต้องเลือก
รูปมันก็จะไม่ค่อยเข้าพวก
มันก็ดีมัน เหมือนกับว่าเราก็จะได้ความมั่นเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
แบบ <coughs> อย่างคิดเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
อืม อ่ะอย่างลงรูปน้องที่ลงล่าสุดมันมีรูปหนึ่งที่แบบเห็นผู้ชายกล้ามใหญ่ๆเอานัก
มีด้วยเหรอ ฮะ
เขา
ถ่ายติดผู้
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
เมาเปล่า
แล้วเขาบอก
เอา
เตา
แล้วเขา
จริง
เปล่า
ไม่เต้า
จริง
ก็คือเปิดเวอร์เออ
อันนี้ เลื่อนไปยังไง
ช่างแต่งหน้า
อ้าว
<laughs> จริงเหรอ
จริงเหรอ
ช่างแต่งหน้านี่ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ช่างแต่งหน้าค่ะนั่งอยู่ข้างในด้วยค่ะ
หลาย หลายคนเลยหลุดโฟกัสว่าเอ๊ะใครไปกับโบ
ตอนนี้ อ๋อเหรออ๋อช่างแต่งหน้าครับผมนี่วันนี้ก็มาแต่งน้อง
เออ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
กล้ามมันเริ่มเลย
เออเชื่อแล้วว่าดูสแกนก่อนทุกรูปจริงๆรู้
เออ แสดงว่ารูปนี้ไม่เห็นเนาะ
ก็สงสัยว่ามีด้วยเหรออ๋อก็เพราะเราไม่
เออ
ได้สงสัยรูปนี้เพราะเรารู้ว่าคือใครไง
อ่าแสดงว่าทุกรูปที่น้องจะลงเราเห็นก่อน
ไม่ทุกรูปไม่ทุกรูปไม่ทุก
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะโอเค เอานั่นแหละ
เท่านี้แล้วจ้ะ
ไหนไม่เห็นแหวนขอดูสร้อยข้อมือหน่อย เร็ว
อะไรอ่ะ ก็ใส่เห็นถ่ายไปตั้งกี่เห็นเป็นใส่ไปกี่รอบแล้วอ่ะ
อยากเห็น
เร็วอยากเห็นออกสื่อเอาหายไปละเออ
อยากเห็นออกสื่อ
หมากโชว์แหวนยังหมากโชว์แหวนยัง
โชว์แล
โชว์แล้วจ้า
้ ว
อย่าวีนอย่าวีน
พี่บอยอ่ะพี่บอยชม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ insert เสื้อเล็กนะคะ เมื่อกี้ตัวไหนไม่ได้ตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนเสื้อมาใหม่
ใช่ ใช่
อืม
เพราะว่าแฟนได้เปลี่ยนค่ะ
โบบอกว่าใส่ตัวนี้ดีกว่าก็เลยไปซื้อมาเปลี่ยน
อื
งงปะ
ม
มันก็แค่เสื้อยืดกับเสื้อกล้าม
เออได้ไหมแล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะ
คอยาวพี่ คอยาว
นั่นแหละ
อาเกงจ้า
นี่คือการคุยกันปกตินะคะ ทุกคนอย่าดราม่า
เหมือนไม่ได้สัมภาษณ์เลยเหมือนมันน่ายืนคุย
มายืนคุย